สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวมาดามเจนค่ะ วันนี้จะชวนทำเมนูทานเล่นค่ะ มันฝรั่งทอดกรอบ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ใช้ส่วนผสมน้อยด้วยค่ะ เมนูนี้ไม่ว่าเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ชอบทานนะคะ จะมีความกรอบแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ครัวมาดามเจนด้วยนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็มีเพียงสามอย่างเท่านั้นเองนะคะ เริ่มจากการปอกมันฝรั่งแล้วหั่นเป็นชิ้นเพื่อที่จะนำไปต้มนะคะ จะใช้มันฝรั่งอยู่ที่สองหัวค่ะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ปอกเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ซึ่งการแช่น้ำจะทำให้มันฝรั่งไม่ดำนั่นเองค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะนำไปต้มกันค่ะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ใช้ส้อมกดดูแบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ พอต้มมันฝรั่งเสร็จแล้วก็นำมาบดค่ะ จะใช้ส้อมบดแบบนี้หรือถ้ามีที่บดก็ใช้ที่บดได้เลยนะคะ พอบดละเอียดจนได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้ว จากนั้นเราจะใส่แป้งลงไปค่ะ และแป้งที่ใช้จะเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ ใช้แป้งอยู่ที่ ห้าสิบกรัมค่ะ และใส่เกลือลงไปใส่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วคนผสมให้แป้งเข้ากับมันฝรั่งก่อนนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ จะใช้เวลานวดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ซึ่งการนวดจะช่วยเพิ่มความเนียนของเนื้อแป้งค่ะ พอนวดเสร็จแล้วทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรีดนะคะ เราจะรีดแป้งโดยใช้พลาสติกรองพื้นแบบนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกแรปหรือถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ ตอนที่เรารีดแป้งแป้งจะได้ไม่เลอะนะคะ ใช้มือกดลงไปแบบนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะใช้ลูกกลิ้ง จากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งรีดจนได้ความหนาประมาณหนึ่งมิลนะคะ พอได้ความบางตามที่เราต้องการแล้ว ก็ตัดขอบด้านข้างออกแบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนแป้งที่เหลือที่เราตัดออก เดี๋ยวเราจะนำมารีดอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ กะระยะให้เท่ากันนะคะ พอตัดครบทุกอันแล้ว ต่อไปเรานำไปทอดได้เลยค่ะ และน้ำมันที่ใช้ทอดก็ควรเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนวางมันฝรั่งลงไปทีละชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟปานกลางนะคะ ไม่แรงจนเกินไปและไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ สังเกตว่าถ้าเหลืองเป็นสีทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาชิมกันได้เลยนะคะ สำหรับมันฝรั่งทอดกรอบก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูทานเล่นที่เด็กๆชอบ และเหมาะมากสำหรับงานสังสรรค์ปาร์ตี้ภายในบ้าน ได้กินคู่กับซอสมะเขือเทศอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ